แต่คุณต้องทำความเข้าใจในระบบการขายของแต่ละแบรนด์ไม่ใช่วันนี้ไม่ได้ดังใจแล้วคุณมาประจานเขาอ่ะคุณทำผิดนะคะ คุณต้องมีธรรมะในใจด้วยนะคะการทำธุรกิจเนี่ย ครูเคยสอนแล้วนะ การที่เราจะปักเป้า หนึ่งพัน กล่องคุณต้องไปดูก่อนว่า หนึ่งพัน กล่องอ่ะมีอายุกี่ปี สมมุติว่าคุณจะลงทุนใหญ่ละคุณต้องดูว่า หนึ่งพัน กล่องลงทุนสามปีใช่ไหมถ้าลงทุนสามปีถามใจคุณว่า หนึ่งพัน กล่องคุณขายหมดไหมของครูเนี่ยปีนึงนะคะล้านนึงอ่ะ มันต้องถามใจตัวเองมันต้องวัดใจตัวเองเบอร์ไหน ว่าเฮ้ย มันมีสัญญาครอบอยู่นะเว้ยมึงต้องทำเบอร์ไหนอ่ะมึงถึงขายได้มึงต้องขายเบอร์ไหนล่ะมึงต้องอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนโดยที่เราต้องไม่เอาเปรียบใคร เราเป็นคนทำสัญญาเราเป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองเราจะบอกพี่ปานพี่ปังก็เปิดสักห้าแสนไม่ได้เหรอพี่ลุงพี่ลุงก็เปิดสักห้าแสนไม่ได้เหรอมันทุกคน เราไม่ได้ทำธุรกิจแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าครูจะขายไม่หมดล้าน ครูจะขายไม่หมดล้านชิ้นคนรับผิดชอบคือครูไม่ใช่ทุกคน ถ้าโรงงานจะมีค่าปรับหรือมีค่าอะไรหรือหักเงินเราหรือเอาเงินมัดจำหรืออะไรก็ตามใครรับผิดชอบเราใช่ไหมคะเราต้องรับผิดชอบเองค่ะทุกคนเพราะเราตัดสินใจของเราเอง ในวันที่ครูออกมาบอกว่า หนึ่งพัน กล่องอะแสนเก้าเมื่อก่อนมันแสนแปดเนาะเพราะตอนนี้เราเพิ่มปริมาณเพิ่มอ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนลองฟังให้ดีแสนแปดถ้าคุณขายปลีกกำไรแสนสองเมื่อก่อนเนาะแสนแปดซื้อแสนแปดขายปลีกกำไรแสนสองได้อะไรอีกคะได้ทอง ได้ทองได้ส่วนลดได้ของแถม ไปเอาทองเอาส่วนลดเอาของแถมค่ะบวกดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วดูว่าระหว่างซื้อมา หนึ่งพัน ชิ้นแล้วขายปลีกขายโปรขายปลีกขายโปรขายเอง หนึ่งพัน ชิ้น คุณคิดว่าคุณจะมองเห็นกำไรแสนสองไหมถ้าเห็นเอาแสนสองมาบวกกับของแถมนั่นแสดงว่าคุณตั้งเป้าที่ตรงนี้คุณตั้งเป้าว่าคุณจะมีกำไรไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน พร้อมของแถมอีกจำนวนมหาศาล ถ้าคุณมั่นใจคุณค่อยเปิด แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณจะเปิดทำไมเปิดเพื่อมาด่าประจานคนอื่นเปิดเพื่อมาใส่ร้ายหรือมาทำให้แม่ทีมหรือเจ้าของแบรนด์เขาเสียหายอย่าเปิดดูปากฉันนี่ตายอย่าเปิด ครูไม่เคยให้ใครทำอะไรเกินตัว สอนมาตั้งแต่ห้าปีที่แล้วว่าให้เติบโตเป็น step ให้เดินตาม step ฝึกก่อนว่าขายได้จริงไหมแบรนด์หลอกลวงไหมแบรนด์ช่วยขายไหม เขาดูแลเขาสอนขายไหม แบรนด์ทิ้งไหมเกิดปัญหาอะไรแล้วแบรนด์ทิ้งไหมเกิดปัญหาอะไรแล้วเจ้าของแบรนด์ หนีไหม คุณต้องเข้ามาเรียนรู้ เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจ คุณต้องมั่นใจก่อน คุณถึงจะรวยได้ แต่ถ้าวันนี้ คุณไม่มั่นใจอ่ะแต่คุณอยากได้ของเขาอ่ะคุณอยากได้ทอง คุณอยากได้เงินส่วนต่าง คุณอยากได้กำไรแสนสอง คุณมองเห็นส่วนที่คุณได้ แต่คุณไม่เคยรู้ตัวว่าคุณทำได้หรือเปล่า คุณอย่าเปิด เพราะ ทุกการกระทำมันบ่งบอกนิสัยเราอยู่แล้วค่ะว่าเราทำจริงแค่ไหน อย่าไปตามด่าตามว่าตามล้างตามผลาญคนอื่นค่ะมันเป็นกรรม ครูเนี่ยเคยขายมาห้าแบรนด์นะทุกคนเคยเปิดบิลครึ่งล้านค่ะถามพี่ลุงได้เลยครูไม่เคยว่าเขาครูไม่เคยต่อว่าตำหนิตีเตียทั้งๆที่แม่ทีมใหญ่ครูเขาจะมาช่วยครูขายแต่เขาไม่ช่วยเลยทุกคนครูไม่สนใจครูไม่ด่าครูไม่ว่าครูไม่ตำหนิเอาที่สบายใจเลย เราเปิดเพราะอะไรเราต้องรู้นิสัยก่อนเราเปิดเพราะก็เขาบอกว่าเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวขายเอง คือเหมือนเหมือนเรามีทุนแต่เขามีทีมอย่างเงี้ย ถามว่าเราโลภใช่ไหมใช่ยอมรับสิเราโลภโอเคโอเคได้ปะเปิดก็เปิดเดี๋ยวไง พอไม่ช่วยแล้วครูไม่เคยต่อว่าครูไม่เคยโทรไปตำหนิครูไม่เคยอะไรทั้งสิ้นครูเอาสินค้าครูค่ะทุกคนไปในงานปาร์ตี้ที่ครูจัดแล้วครูแจกให้พี่น้องครูได้ใช้ทุกคน นี่คือสิ่งที่ครูทำไม่เอาไปดั้มราคาไม่เอาไปทำร้ายเขาไม่เอาไปประจานเขาค่ะทุกคนครูเอาไปสร้างคุณค่าค่ะครูเอาไปที่งานปาร์ตี้แล้วเอาไปแจก ให้เอาไปใช้เพราะมันของฟรีแจกฟรีราคาเป็นพันๆทุกคนราคาหลักพันสองพันคุณแจกฟรีให้ลูกคุณทุกคนได้ใช้